เริ่มต้นอย่างถูกต้องในตลาดหุ้นก้าวแรกสู่อิสรภาพทางการเงิน ปัญหาของนักลงทุนมือใหม่มีอะไรบ้าง ที่นักลงทุนหลาย ๆ คนกำลังเผชิญอยู่ เรามาเช็คกันครับว่าเรากำลังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ข้อมูลมันเยอะมากจนไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน จนรู้สึกสับสนไปหมด ไม่มีความมั่นใจในความรู้พื้นฐานที่ตัวเองมี หรือในบางท่านอาจจะไม่มีความรู้พื้นฐานเลยด้วยซ้ำใช้เวลาเรียนรู้มานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผลลัพธ์สักทีหรือว่ากำลังเรียนรู้ไปเรื่อย ๆ แต่ยังไม่มีแผนการที่ชัดเจน ว่าเราจะทำไงต่อจนทำให้ทุกอย่างมันดูยากไปหมด ผลลัพธ์หลังจากที่ทุกคนรู้สึกแบบนี้คืออะไรครับ หลายคนท้อแท้หรือล้มเลิกความตั้งใจไปก่อน ก่อนที่เราจะได้เริ่มลงทุนอย่างจริงจัง หรือบางคนก็กลับกระโดดเข้าไปเทรดแบบที่ตัวเองยังไม่พร้อม จนนำไปสู่การขาดทุนและล้มเลิกในที่สุด จากประสบการณ์ที่พงสอนนักเรียนมาหลายพันคน และพงเองก็เคยเป็นคนที่ผิดพลาดในตลาดหุ้น จนเกิดจะออกจากตลาดนี้ไปนะครับ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปและในวันนั้นพงยอมแพ้มันคงเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก้าวสู่ปีที่ สิบห้า แล้วครับที่พงอยู่ในตลาดหุ้น จากความผิดพลาดส่วนตัวของพงเองทำให้พงสามารถเข้าใจมุมมองของมือใหม่ ว่าเราควรจะเริ่มต้นยังไงให้ถูกต้อง ว่าควรจะเรียกอะไรที่ทำให้ไปประสบผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ และถ้านักลงทุนมือใหม่คนไหนนะครับสนใจที่อยากจะสำเร็จในตลาดหุ้นนี้จริงๆ มาเจอกันครับพงมีสัมมนาที่ทางบริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน สนับสนุนให้ทุกคนฟรีสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกๆท่าน มาร่วมสัมมนานี้ได้ครับ ขอย้ำนะครับที่นั่งมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้น วันนั้นทุกท่านจะได้รู้ว่าถ้าเราจะเป็นนักลงทุนมือใหม่ สิ่งที่เราควรจะทำมีอะไรบ้าง และอะไรที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดนี้ เราควรจะมีมุมมองหรือว่าแนวคิดยังไง และที่สำคัญเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะรับมือกับตลาดหุ้นไทยในปีนี้ได้ยังไงบ้าง บอกเลยนะทุกคนสัมมนานี้เป็นสัมมนาที่พงตั้งใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อหาและการสอนแบบจัดเต็ม ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถทักไปลงทะเบียนได้เลย หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ว่าสนใจ และที่สำคัญนะครับสัมมนานี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วพบกันในวันสัมมนาที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ